วันนี้ได้จะพามารับชมกับเจ้า Toyota Revo Cab เกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ของพี่ขา กับระยะการใช้งานวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน ผ่อน เจ็ดพันหกร้อย ไม่ต้องดาวน์ได้เลยจ้าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีใช่ป้าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ มาค่ะรับชมสภาพไปพร้อมกันได้ขอเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะ มา สภาพน้องอันนี้ให้ดูแบบ clean clean นะคะ ยังไม่ผ่านการทำความสะอาดเนาะคุณพี่เนาะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทค่ะอยู่ครบเลย แนวสปอร์ตต่างๆนะจ๊ะพี่จ๋าหัวน็อตไม่มีขยับสักจุดจ้ะปั๊มโตโยต้าเห็นปะยังอยู่นะคะ สภาพห้องเครื่องไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึมค่ะ แผ่นเพจสวยๆ ไม่มีตัดต่อนะจ๊ะพี่จ๋ามาดูรถตัวจริงได้เลย สามารถ search พี่ดิลกรถมือสองตรงตาม map มาได้เลยนะคุณพี่นะ สภาพคันนี้ค่อนข้างกริบเลยค่ะ แต่งแม็กมาให้อย่างหล่อ ดูสิมาดูใกล้ๆ อ่า แม็กขอบ สิบแปด ค่ะพี่ขาดำตัดแดงเนาะพร้อมชุดแต่งที่ครอบดิสเบรกค่ะ ใส่เป็นยางกู๊ดเยียร์นะจ๊ะ อ่ะ คันนี้ค่ะกุญแจครบนะจ๊ะ นี่เลยจ้า อยากให้มาลอง test มาลองขับดูก่อนเนาะคุณพี่แล้วจะหลงรักนางเอง เป็นรุ่น Z Edition นะคะคุณพี่ขามาต่อได้ที่หลังขวัญใจวัยรุ่นสายซิ่งเลยแหละ ใส่ปลายท่อซิ่งมาให้อ่าไฟเบรกรุ่นที่สามใหญ่ๆค่ะคุณพี่ขาแวะดู liner นิดนึงชึบนี่เลยจ้ะผ่านการบรรทุกหนักมาน้อยมาก เหมือนแทบไม่ได้ผ่านเลยอะสภาพ liner คือนูนมากจ้ะหัวน็อตนะคะ แนวสปอร์ตสวยๆเดิมโรงงานเลยจ้า มาค่ะรับชมสภาพภายในกันเป็นไงสำหรับภายในห้องผู้โดยสารค่ะคันนี้แถบหลังเปิดได้นะคะขึ้นลงสะดวกเนยให้ดูหัวน็อตนิดหนึ่งนี่เลยจ้ะทางประตูไม่มีรอยถอดนะคะ แต้มโรงงานอยู่ครบแนวสปอร์ตสวยเดิมค่ะพี่ขานี่เลยเบาะแคปด้านหลังสภาพกริบจริงพลาสติกที่หุ้มมายังไม่แกะออกเลยนะคะพนักพิงบุผ้ามาให้สวยๆจ้ะเบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้าแบบนี้เนาะปรับสูงต่ำได้ปรับเอนนอนได้นะคะ ตรงกลางตรงนี้พักแขนก็คือบุหนังมาให้อย่างดี เกียร์อัตโนมัติจ้ะนี่เลยโหมดการขับขี่ Eco Power นะคะ ทางโชว์รูมใส่จอสัมผัส touch screen มาให้เพิ่มเนาะคุณพี่เนาะอ่าเดี๋ยวโชว์เลขไมล์นิดนึงนี่ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะระยะการใช้งานวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะคะ คอนโซลด้านหน้าใหม่กริบวิบวับเลย นี่ขนาดว่ายังไม่ผ่านการสปานะคุณพี่ขาพลาสติกที่หุ้มมายังอยู่เลยจ้ารอเนื้อคู่มาแกะนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหา Revo Cab เตี้ยเกียร์ออโต้เนาะคุณพี่เนาะสภาพแบบกริบกริบเราค่าตัวไม่แรงเลยขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ Revo สองจุดสี่ ค่ะเกียร์ออโต้รถปี สองพันยี่สิบสอง เสนอค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน ผ่อน เจ็ดพันหกร้อย ไม่ต้องดาวจ้าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีเนาะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หาอยู่อยากใช้เจ้าคันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะพี่ขาทักมาหาเนยได้เลยค่ะ